กราบเรียนท่านประธานครับผมพลเอกสวัสดิ์ทัศนาสมาชิกวุฒิสภาครับ เมื่อกี้เนี่ยมีสมาชิกบอกว่า <coughs> ที่ลงคะแนนเสียงไม่เห็นด้วยเนี่ย เพราะว่า ไม่เห็นด้วย ก็คือไม่ให้มีการประชุมต่อไปนะครับลองขึ้น จอดูก็ได้ครับ ประธานที่ทำหน้าที่แจ้งชี้ชัดเจนนะครับว่า ถ้าเลือกว่าที่พันตรีกรพจน์ ให้กดเห็นด้วย ถ้า เลือกอีกท่านหนึ่ง นะครับให้กดไม่เห็นด้วย นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า สมาชิกวุฒิสภาที่อยู่ในที่นี้ เข้าใจตรงกัน ครบถ้วนนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าการกดไม่เห็นด้วยเนี่ยก็คือ ไม่เห็นด้วยกับที่ประชุมครับ